พระเจ้าชาติศัตรูนั้นไม่สามารถเป็นพระโสดาบันได้ด้วยบาปอกุศลที่ฆ่าบิดา แต่สิ่งที่พระเจ้าชาติศัตรูนั้นหันกลับมาเป็นสัมมาทิฏฐิและทนุบำรุงพระพุทธศาสนา และจากสังคายนานี้แหละจะส่งผลให้เมื่อพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยหมดกรรมจากนรกแล้วจะมาเกิดเป็นพระปัจเจกับพุทธเจ้า ปัญญาญาณมาก เพราะเหตุแห่งได้เป็นเจ้าภาพสังคายนาพระไตรปิฎก เห็นไหมลูก เพราะนั้นคนเราเนี่ยมันก็มีดีและมีเสีย เช่นเดียวกับเราในอดีตที่ผ่านมา มันก็มีเสียมาเยอะแยะ แต่เราไม่ควรที่จะเอาใจเราไปจมปลักอยู่กับอดีตที่ผิดพลาด เราแก้ไขไม่ได้ เราควรที่จะให้กำลังใจตัวเอง แล้วทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ถ้าเราเพียรที่จะเติมน้ำใสเข้าไปให้มาก ตะกอนที่นอนเนื่องเดี๋ยวมันก็จะทะลักออกมาให้เราเห็นแล้วมันก็จะล้นออกไป ถ้าเราไม่เก็บมันเอาไว้นะ มันอยู่ที่ว่าเราจะเก็บมันหรือเปล่าด้วยนะลูกนะ ไม่ใช่มันทะลักลอยฟูขึ้นมาแล้วเราก็ไปจับมันเอาไว้ เก็บมันเข้าไปอีก ก็เสร็จเลย <laughs> ไม่มีใครช่วยเรานะ เราต้องช่วยตัวเอง เพราะนั้นพยายามอย่าเก็บเรื่องไม่ดีที่ผ่านมาแล้วของเราก็ดี ของคนอื่นก็ดี พยายามล้างมันออกไป ยังซี่มันต้องถอน